มาดู line up รถกันดีกว่า มีอะไรบ้าง สวยๆทั้งนั้น จะมีใคร
จะมีใคร
ใคร
คนหน้าตา ที่มันธรรมดา
ที่มันทรมาน ครับ8 anniversary นะครับ เที่ยวกับเพื่อนนะ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ขอต้อนรับสู่รายการ MikeySeeTheWorld นะครับ ในค่ำคืนนี้นะครับ ก็มี Special Event นะครับ ก็มีการเชิญนะครับจาก Club 8กลุ่มขับ8ซึ่งกลุ่มขับ8ก็เป็นกลุ่มขับรถ SuperCar ที่เน้นการขับรถนะครับ กินเที่ยวแล้วก็มีกิจกรรมบ้างในครั้งคราวนะครับ วันนี้เราก็นัดเพื่อนไว้แล้วนะครับ ไม่รู้มากี่คนนะฮะ แต่ก็ SuperCar น่าจะมาเยอะกันพอสมควร แล้ววันนี้ก็ถ้ามีเวลาถ้าไม่มืดนะฮะ เราก็จะมีการดูว่า SuperCar นะครับ ที่เขาเอามากันมีรุ่นอะไรบ้างนะครับ แล้วก็ดึกๆนะครับ ก็จะไปดูกันว่าปาร์ตี้และเพื่อนๆแต่ละผมแต่ละคนเนี่ยนะครับ จะสนุกสนานแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวเราตามไปดูเลยครับ ตอนนี้ขอขับรถก่อน สวัสดีครับพี่เอสสวัสดีครับสวัสดีครับ
ถ่ายด้วย
นี่นะครับ ลงมาข้างล่างนะครับ มาดู line up รถกันดีกว่า มีอะไรบ้าง สวยๆทั้งนั้น Porsche Targa นะครับพี่ต้นนะครับ สีชมพูจะ นี่มี Aventador นะครับ <coughs> Aventador อีกคันหนึ่ง SLS นะฮะ อันนี้สวยมาก Black Series ด้วยนะครับ Limited i8 นะครับ ข้างหน้าสุดเป็นเฟอร์นะครับ 360 นะคลาสสิกเลย อันนี้ก็เป็น Aventador นะครับ ในรถผมเอง Gallardo Superleggera นะครับ Lightweight อันนี้ก็ตัวใหม่นะครับ Huracan Evo อันนี้ก็ Aventador Roadster นะครับแล้วก็ Huracan Spider เอาละ เดี๋ยวขึ้นไปดูข้างบนครับว่าเป็นยังไงกันบ้าง
Strumming my pain with fingers.
พี่ครับรบกวนอีกรอบนึงครับชน โอ้โหมีน้ำแข็ง ขอบคุณครับเชียร์
ถือว่าเป็นการ soft opening สำหรับปีนี้ของ Club 8กันแล้วกันนะครับ ช้าไปนิดนึงสำหรับโควิด -19 ไม่ว่ากัน แต่เวลาเราจัดงานเราจัดกันได้ดีมากแบบนี้ทุกคนครับปรบมือต้อนรับกับป๊อบ ปองกูล
หลงรักผู้สาวกับ ยืนยันด้วยชีวิต
จะมีใคร
จะมีใคร
ใคร
คนหน้าตา ที่มันธรรมดา
ที่มันทรมาน
ไม่เคยปานเหมือนใครใคร จะมีใครใครไหม ที่จะมองตาหัวใจ จะมีไหมใครและใจรักกัน
ก็รักกันให้ดีนะ อยู่กันให้ดี ให้มันคุ้ม วันนี้ ที่ฉันต้องลา
ครับ8 anniversary นะครับ เที่ยวกับเพื่อนนะ กับเล่น แวะเติมน้ำมันนะครับ น้ำมันเต็มถังแล้ว เดี๋ยวจะไปทานกาแฟนะครับ ที่ Coffee Wall มาดูกันว่าเรามีรสอะไรบ้างนะครับ จะทานอาหารกลางวันกันนะครับร้านกอช อิตาเลียนนะฮะ แล้วก็จะมีบรรยากาศเป็น lake ด้วยก็ น่าจะสวยนะครับ ขับรถก่อนนะฮะเขาชีจันทร์นะทางนี้ มาแล้วครับเอมาก่อน
ไมกี้
MikeySeeTheWorld พาดู SuperCar นะวันนี้ นี่นะครับคันแรก 488 รถใครรถพี่อ๋องป่ะ ใช่ครับ นี่ เคนนะครับ เวน F430 นะฮะ อันนี้ก็เอาเวนอีกคันหนึ่ง ขับ8เรา มีรถที่สวยนะฮะนี่ทาก้า สีชมพู รถผมเองไลท์เวทนะครับกระทิง นี่458นี่ตัวใหม่เลย992นะครับสีสวยมาก นี่ก็เอาเวนนะฮะของน้องปิงนะครับ เบนซ์ MG นะครับเปิดประทุนได้ด้วย แมคลาเรนนะฮะอันนี้ก็ยอดฮิตเหมือนกัน 720S นะครับ สวย นี่ก็เอาเวนอีกคันหนึ่ง แล้วนี่ก็ 570 นะครับตัว lightweight ในวันๆนะครับ นี่เลยรถมาเฟียนะครับชอบมาก G Class นะครับ G63 ด้วย อลังการ Hurricane Spider นะครับสีเหลือง แล้วก็รถคู่แฝดนะครับของพี่บอสก็ Hurricane Spider เหมือนกัน อันนี้ก็เป็น i8 นะครับ มีสองคันเลยดำกับขาว เปิดประทุนนะครับ เอาเวนอีกแล้ว สีขาวแล้วนี่ก็เอาเวนเหมือนกัน ขับ8เราเอาเวนเพียบเลยนะฮะ เพียบนะครับก็ member มัน เกือบครบนะครับรอบนี้ เอาละครับนี่ก็ถึงโรงแรมแล้วครับ อันนาอันนันนะครับโรงแรมเรา เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปดู line up รถนะครับเผื่อใครมองไม่ทันนะครับหรืออาจจะเก็บภาพ ไม่เสร็จนะครับวันนี้เราจะมาโชว์กันเลยว่า เพื่อนๆแต่ละคันนะครับในกลุ่มขับ8ขับอะไรกันบ้างนะครับตามมาดูครับ นี่เลย เดี๋ยวเราเริ่มตั้งแต่คันแรกเลยนะครับ458นะครับ นี่ก็เป็น Aventador นะครับ อันนี้ก็488นะครับ ภายในแดงด้วยสวยงามนะครับ นี่ก็430นะครับ Ferrari นี่ จะเรียงตามรุ่นนะครับ430 458 488นะครับแล้วล่าสุดก็เป็น F8 นะครับ นี่ดำด้านสวยมาก นะครับ ตรงนู้นก็ Boxster นะครับ นี่รถปิกอัพเรานะครับ430 Scuderia นะครับ ก็เป็นรุ่น lightweight นะฮะตอนนี้ก็ ราคาพุ่งแรงนะครับหายากนะครับเมืองไทยมีไม่กี่คัน สวยงามนะครับ ส่วนฝั่งโน้นนะครับ เป็นอะไรบ้าง มี RS7 นะครับ RS5 ครับโทษทีฮะของเคนนะครับนี่ McLaren 720 รถ หัวหน้าแก๊งนะครับพี่ PK นะฮะ เปิดประตูได้ด้วย มี i8 นะครับนี่ก็เปิดประตูได้ด้วย เดินมาตรงนี้นะครับ Porsche Targa นะครับสีชมพู Lambo Huracan นะครับ Spider อันนี้ก็ Aven Spider ครับ Aven Coupe นะครับ Lambo G-Class Spider นะครับ Aven นี่ก็11 8ที่เหลือก็นี่นะครับ Porsche i8 Super เล็กของผมนะครับ แล้วก็ Aven แก๊งนี้ Aven เยอะมากนะครับ แล้วก็ ในวันๆนะครับ เท่านี้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปปาร์ตี้ข้างบนนะครับ อาหารเย็นนะครับ Club 8รอคอนเสิร์ตพี่เจ งานเลี้ยง บรรยากาศดีมาก สวัสดีครับ เฮ้ยตัวจิ๋วก็จิ๋ว เริ่มเมาเริ่มเมาเริ่มเมา
เหมือนเจ้าจากเธอ
Mikey SeeTheWorld บอลบอลบอลชน ปิงในตำนานปิงในตำนาน
แน่นอนแล้วไง อ้อมอ้อมอ้อม
เขาไม่เคยบอกแม้แต่เขาไม่เคยพูดเท็จกับใคร ว่าสวรรค์ชั้นเจ็ดและไม่มีถึงมาเซ็กก็ไม่มีการโอนหุ้นวุ่นวายเขาว่าสวรรค์ชั้นเจ็ดเขาไม่ใช้รถ
ไอ้ยังช้างอะ เนี่ย
เขาว่าสวรรค์ชั้นเจ็ด ผมเป็นคนชอบเจ็ด ผมเป็นคนชอบเจ็ดสองมือขึ้นแล้วก็ คนชอบเจ็ด ผมเป็นคนชอบเจ็ด ผมเป็นคนชอบเจ็ด ผมเป็นคนชอบเจ็ดโอเค
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. วันนี้ขออวยพรให้ Club 8 นะครับ ก็อยู่กันยาวๆแบบพี่น้องน่ารักมาก ผมเพิ่งมาสัมผัส LPK แนะนำมาทุกคนน่ารักมากนะครับ และที่สำคัญวันนี้ขอ Happy Birthday ให้กับอีกลึกประมาณ 3-4 ท่านใช่ไหมฮะ
ขออวยพรวันเกิดให้กับพี่ป๊อปพี่บอลพี่พอดพี่เจนพี่ช้าง Happy birthday to you.
ร้องเลยนะ
แม้ว่าใครจะดีสักแค่ไหน หยุดความรักหัวใจ ก็หยุดอยู่กับเธอคนเดียว